วิสาขะเหิือหกมนวิสัขะเดือมนวิสาขะเนี่ยมันหลักร้สังานมันหลักร้ายขอแปว่าเป็นวันอันสสิธาอันเดิมเป็นพุทธาพระเป็นเจ้าเนี่ยพรนสิธาธาต์สสิธาเป็นวันมันเจ้าเกิดทันนาที่มันเจ้าเกิดทันนานว่ิธิเนมึงหนีโบวมาเหียวเนี่ยนะเพอยางเคยกันตั้งสายแหลีเมื่อกินเดียใสยแหลีในสักเมื่อกินเดียบ่อย่างเคยกัน ที่มันจะเกิดนั้นส่วนหลวงพี่ีนั้นเมื่อเร็วในยูเนสโกเขามักงมั่นว่าเป็นรัตนนาของโลกเนีของมีการขันตั้งคันมายูเนสโกเฮอริเทจเป็นมักงมั่นเลยใช่ไหมผมจะเรียกว่ามีการขันตั้งคนนับยางพุทธศาสนาด้วยมันมีการขัดตั้งลงตั้งคันผาเลยจักเก้มั่งมันจังเลยที่มันจะเกิดหันน้าที่ในส่วนหลวงพี่ีนั้นก็เป็นวันเดือนของบนนี กำเนิดหมายสองชั้นที่มันจาจ้างกําพึกใจพึกใจเฉลยในตั้งผู้อันทรงชุดอันเกปัญหาทุกข์ขอันเกปัญหาทุกข์านตั้งผู้อันในหอ,อกว่ามัคระราโพธาราหอ,อาจจะอันในขอไรมังกุยที่มันจะไรเนี่ยทำเป็นไตยโดนไ,ยโนไม่หยองโพธิทนไม่หยองโพธิในเมือเดยนยี้มีกี่เมืองอินเดียมีที่พธค่าย พ pues mm so nah in ี่น้องใจเฮาและขวักาษาอัานเทงอัานมืดมันเหย้าเส้นทางบอกครัวคนจุมก่อนโหเฮาตั้งเสียงเสียแหลกเด็ดดังจ้องใจเฮาอันที่นั้นเมื่อเดือนนี้ยังถือขอสร้างแทงจ้องกรรมธันคู่เมืองอินเตอร์เนชั่นแนลแมทชั่นเซ็นเตอร์เนี่ยเขาก้นกุกกรรมพะตั้งโลกแน่นอนเผยชนใช้ไคยนำกรรมธัน ในนี้ให้มันนักถือจองเขาให้เป็นมากกว่อจ้องกรรมฐานตาเขาที่พุทธกายที่จองพุทธกายในคำนำนึ่งนั่นมันเป็นจ้องอันทับแข็งไว้พระเพราะมีจ้องอันสอนกันไผ่ภาวนาวิบัติสนามภาวนาเกิดสินธรรมปวัวครววนจุมเขาทำเป็นผู้อันโลกใหญ่ไผ่ที่งคำภาวนาให้แล้ว เขาเขาพึ่เองแต่ของคนบนเขามันจะเสลี่ทางแหวกตึงอันสนัต <c oughs> า์ในจะหูฉันอิงตกาที่พุทธค่ะอ่ติอนบุน้ำน้าสิสกมันก็อสเออเขาก็อยู่ที่ไหนเฮ้ยย้อนไว้ชาเจนเก่าวให้สินท้ปโปกโอนจมเขาอันนี้อยู่ที่นหนทำเมืองเกี่านั้นในคาทาปีไปในเขากั อยู่ห้องคุยทิ่น่าทําเมืองแกนั้นให้เลยอยู่ดีสุมวันอายุยืนยาวโดยใจสองเปิงก็เียนเสือสารนั่งคากังเจมุ่งพองใครลยใครเปลี่ยนใครกัดใครเย็นนักทํามาก็ถึงแลเออุบไรเหมือนเจนังคังเธสินทับฟ่อมีเสียงกังดีขาหรือเสียนั้นเมื่อในวันไหนวันเดือนโบในเอาสเดือดเั็งเสียงก่อง ย้อนทับเขาเมตตาสินน้ำพ่อเชอะรอยู่ดีกินหมนใครเองชื่อสารให้เองอาคาโปตนพังเป็นโควิดเชขาโคโรนาไฟรัสะไอยู่ดีกินหมอนใครอยังชื่อสารเขาเลยทางห้ามปองสั่งขาโคนน้น้ำเชื้อร่อนบนภาษาศาสเออในเป็นไมยสอน้าดีที่บุทธรระครจะหอเสียงพระจะตบุทธแกาเป็นวันเดือนคมวหน วันหวยสั่งเดือนมนเดือนมนหวยสั่วันวันเสาร์เกิดหันหนาเห้วันวันเสาร์เป็ี่ยนภาราเป็นภาราตอนไหนตอนตั้งสุดในเลยสุขขีใจใจเท่านั้นอย่าหมันมันมันเศร้ามันหมองอย่ามันใจเล็กใจน้อยอย่าหมันขึ้นคืนลงลงนะถ้ามันคนดีถูกไห อีสัมมาพัดลมทั้งเลยมาพัดลมโลงก็ทำทั้งเลยมาพัดพระไควาสังวว้อย่าเฮ้อมันก้มมันหนึ่งอีสัมมาจันทร์อย่าเฮื้ยมากกว่าเจออันนี้มันอันนั้น concentrated mind จะอันนีสมาธิเพื่อใครใจเป็นจริงนันนี้เอาเนี่จังไกเอาแห้งเจอสมาธิอันนั้นเสจอเนี่ยถามว่าลองปัญหาเจอเขาเนี่มันช่างปัญหาจริงหือมันมีตังอย่าง หมอส้ำปัญหาหมอเส็คเป็นหมอเจอเลขหมอฟก็หมอผิวหมอขึ้นหมอลงเชื่อหรือไหนก็ไปซ้ำหันก็ว่วนไปเช่นนั้นนะถึงจะบอกว่าหันเงาหงาเงาหงาเงาหักมันรองตังมันปกปักรหันนั่นเอาหันทั้งออกมัค <iz> <Itís också. S 2> ือเป็นพระมาให้พุษบาพระเป็นเจ้าของมันเจ้าด้วยขึ้นได้แต่มันเฉยหันเช่นนั้นเหตุอันเป็นภาพอันลี นะหากนึกเจอเนี่ยเราหากอันดีจนให้ค่อยออกเป็นหมดจะนั้ด้วยก้อนอะไกอเหมือนลูเหมือนล้างเศษตอกก้อนมากว่าที่มันเจ้าก็อันเจ็บมันเจ้าก้อนป่องใจมันเจ้าจะนั้ด้วยเขาจะนักเหมือนดูเหมือนล้างไม่เมียนดานเลเขาก่อทำใ้เขาว่าเช่นนั้นนะเขาป่องใจเขาอีลูเขาป่องใจเขาอีลูเขาป่องใจเขาในเปลี่ยนปัญญาอีลู่เขาในเปลี่ยนกระุกนะอันนั้นอันห้องว่า เปลนพระหองอไหลรทรารันวันจะาก็เกิดทันนาวันจะเขาคู่หันตราเศเปลี่ยนพระมาเลื่อนชื่อชามเพลนเลื่อนหกมวนในห,หนังเขาเลื่อนวิสาขะเปลี่นมวนในห,หนังเขาวันมันจะออบริน,นิพพานเมื่ออายุแปดสิบนั้น